คุณจักรเขาให้เอามาให้
จะฟาดหัวกันเหรอคะ น่าจะบอกจำนวนเงินไปเลยเนาะ เผื่อว่าจะได้เยอะกว่านี้ ตกใจเหรอคะ ที่เห็นว่าลินอยากได้เงิน ก็ลินเสียใจมาเยอะมากพอแล้วเนี่ยค่ะ ก็ควรจะได้อะไรตอบแทนบ้าง
รินจะทำอะไรนะฮะ
โทรหาลิตาไงคะ ตามให้เขามาหาพี่ แล้วก็เชิญสวีทกันให้เต็มที่เลยนะคะ ลินจะได้ มีเงินกินมีเงินใช้เพิ่มขึ้น
ริน ทำแบบนี้ รินมีความสุขจริงๆเหรอ
น้ำหน้าอย่างพี่เนี่ยนะคะ มาห่วงความสุขของลิน ถ้าอยากได้ค่าตัวด้วย ก็บอกแล้วกันนะคะ